ค่ะ
อ่ะเมื่อกี้นี้เราไปปล่อยปู
ปล่อยปู
ที่อะไรตรงนั้นมาแล้ว ใช่ไหม
เออ
ทีนี้เราก็มา
อยู่ดีลืม ยังไม่แก่เลยลืมแล้ว อ่ะวันนี้เราก็จะมีธูปเทียนนะคะแผ่นทองนะคะมาถวายให้กับวัด สหกรณ์นะคะที่จังหวัดสมุทรสาครนะคะอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งบุญนะคะที่สายบุญทั้งหลายเนี่ยมารวบรวมกัน
อีกหนึ่งบุญอีกหนึ่งกิจกรรมของพวกเรา
ใช่ใช่วันนี้ก็จะธูปเทียนเขาบอกว่าถ้าชีวิตเราติดขัดหรือไม่ไม่เหมือนไม่มีแสงสว่างอะเฮียอันเนี้ยช่วยได้
อ่า อ่า
เออเราก็เลยมาเป็นสะพานบุญอันเนี้ยเราจะมาทั้งหมดเก้าร้อยชุดนะคะหนึ่งชุดเนี่ยก็จะมีธูปมีเทียนมีแผ่นทอง
เผอิญวันนี้ที่วัดนี้มี
อ่า
งานพอด
ใช่แล้วที่เนี่ยเขามีงานวัดพอดีเขาก็จะมีคนมากราบไหว้และได้ใช้แน่นอน
ี อ่า ได้ใช้แน่นอนเรามาให้ก็ได้ใช้แน่นอน
ใช่ งั้นเดี๋ยวเราไปกันที่ดูไปทางไหนละทีเนี้ย
เข้ามา เอาไปทางนู้นเหรอ
เอาชุดธูปเทียนมาถวาย
ธูปเทียนทองมาถวาย นะ
อ๋อ เอา
ไม่ต้องเอามา
เอาเราไปในนามเพจละกันค่ะ
เออ
ก็เลยเอามาถวาย
เอาเพื่อเราเห็นที่วัดจัดงาน จะได้เอามาใช้
ได้
เหตุอะไรกัน เรียบร้อยแล้วครับผม
ใช่ค่ะเป็นชุดแล้วค่ะแต่ว่าเดี๋ยวขออนุญาตไปถวายให้องค์พระก่อน
เนี่ยครับเราทำทำมาเป็นสามารถใช้ได้เลยครับผม
อ๋อค่ะ
พอดีแล้วพอดีเราผ่านผ่าน
ใช่เพราะเนี่ยเขาเอามาเราเราก็ต้องทำใหม่
มาผมมีให้พร้อมเรียบร้อย
น่ารักค่ะ
พอดีผมมาปล่อยปูผมเห็น
อันนี้อันนี้ทองบริสุทธิ์ร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมคะ
ครับผม
โอเค
ครับผม
เดี๋ยวให้ลงชื่อ
ค่ะ
พอดีพวกเรามาปล่อยมาปล่อยปูก็เลยเห็นเอ้ยวันนี้มีงานเอามาให้เลย
เดี๋ยวเราเอาไป ถวายองค์พ่อก่อน แล้วเดี๋ยวเราเอาลงมาให้
ใช้ค่ะ
ได้ค่ะได้ค่ะ หนูก่อน
ตอนนี้เราก็ได้
อ้าวเหรออยากได้หวยอย่างเดียวเลย
ถวายแล้วใช่ไหม
อันนี้หลวงพ่อเสือ
อ่าหัวเสือ
วัดสหกรณ์นะคะจังหวัดสมุทรสาคร
อ่า สมุทรสาครตอนนี้เราได้
ถวายเรียบร้อยแล้วแล้วเดี๋ยวเราจะเอาลงไปให้เจ้าหน้าที่ด้านล่างจะได้มีคนมาทำบุญแล้วเอาปัจจัยบริหารบูรณะวัด
เรียบร้อยแล้ว อ่า ใช่
คุณได้บุญหลายบุญมากเลยอ่ะ
อ่า จุดจุดจุดมีคนเขาคิดเหมือนเรา
คิดว่า อ๋อเดี๋ยวนะเรามาสามคนเดี๋ยวเราคนละเลข
พอแชร์
แต่ถ้ามาสองเลขอ่ะ
ฮะ
ก็เป็นหกตัวรางวัลที่หนึ่งไปเลย
ไม่ ถ้าไปเอาก็เอางั้นเลย
เอ อมา ยังไม่ไปไหนเลยเฮียลงแล้ว โอ้มาแล้วค่ะเลขตัวแรกของพี่เบลนะคะ
ต่อไปของน้องน้องน้องโย่ง
อ่าเดี๋ยวของของของหนูโย่งหนูโย่งของหนูโย่ง หนูโย่งหนูโย่งเอาหมดไม่ได้หนูโย่งหนูจะเอาหมดกรรมไม่ได้นะลูก
มันไม่ไป กูว่าอย่างนี้เลยดีกว่าวะ ไม่งั้นวันนี้ทั้งวัน ได้ครบสามตัวแล้ว
ไหนอะเฮีย
เรียกอะไรอะ
โอ้โห เห็นไหมคะ
หนึ่งหก
หนึ่งหก
หนึ่งหกก็พอดีสามตัวสี่หนึ่งหกพอดีแล้ว
อ่าสี่หนึ่งหกอ่ะ นี่อะไรนะปลามันเจ็ดหนึ่งห้า
อ่าอันนี้สี่หนึ่งหก
เขาอ่ะสี่หนึ่งหกเอออ่ะโอเคนั่นก็เท่ากับเราได้เลขแล้วเนาะก็เดี๋ยวเราเอาลงอันนี้ไปให้กับด้านล่างแล้วเดี๋ยวเราอาจจะไปถวายสังฆทานสักหน่อยนึงมีพระอยู่องค์หนึ่งเนาะเดี๋ยวเราไปกรวดน้ำกันอีกสักหน่อยนะคะไป
โอเค ได้แล้ว โอเค โอเคไป
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิมานิมะยังภันเต ทีปทูปัปปุภาวรานิ รัตนัตยเสวะ อภิปูเชมะ อัมหากัง รัตนัตยสะปูชา ทีฆรตัง หิตะสุขาวหาโหตุ อาสวัคยปติยา ข้าแต่พระคุณเจ้าผู้เจริญทั้งหลาย ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอบูชาธูปเทียน และดอกไม้อันประเสริฐเหล่านี้ แก่พระรัตนตรัย ขอจงเป็นผลนำมาซึ่งประโยชน์สุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย สิ้นกาลนาน เพื่อให้ถึงซึ่งนิพพานที่ซึ่งสิ้นอาสวะกิเลสเทอญ
สักครู่เราก็ไปที่วัดสหกรณ์มาจังหวัดสมุทรสาคร
ใช่
นี่เลยค่ะศาลพันท้ายนรสิงห์นะคะ
พันท้ายนรสิงห์ เขาบอกว่าถ้ามาสมุทรสาครไม่มาที่ณตรงนี้มาไม่ถึง
ถูกอีกอย่างอ่ะท่านคือเจ้าแถวที่เนี่ยเขาเรียกเจ้าเมืองได้เลยใช่ไหมพี่
เห็นไหมเห็นไหม
อ่าแล้วเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราเข้าไปไหนๆมาแล้วก็ติดไม้ติดมือเอาธูปเทียนมาถวายพ่อนี่แล้วก็เลขมงคลเผื่อสายบุญท่านไหนมาทำบุญที่นี่ก็จะได้จุดหาโชคหาลาภนั้นเดี๋ยวเราเข้าไปถวายข้างในกันไป
ใช่ อะไรครับ <laughs> ยังจะเล่นอีกนะ
<laughs> อะไร
อ้าวอยากจะเล่นมั่งนี่